สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่หก ตุลาคมปีหกแปดนะครับ วันนี้ก็เช้าวันจันทร์ครับเนาะ อากาศดีมากครับเนาะจันทร์ชุ่มฉ่ำจันทร์สดใสนะครับ ฝนตกกลางคืนครับเนาะบรรยากาศดีมากครับเนาะ น่าจะอยู่ต่ออีกสักวันนะครับเนาะ ฝนตก อากาศดีจริงๆปีนี้ฝนดีนะครับเนาะฝนดีมาก ถ้าเขาบอกปีนี้ฝนดีมันจะหนาว หนาวนานจริงหรือเปล่าก็รอดูนะครับเนาะรอดู ก็คลิปนี้บ่าวสารคามจะลองแนวทางของ ฮานอยนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับ วันจันทร์ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะก็มีลาวต่อที่ลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเดิม แต่ถ้ามีเวลาก็จะลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ฝากกดติดตามไว้ ถ้าวันไหนมีเวลาลงช่องชุมชนจะได้เห็นนะครับเนาะจะได้เห็น ส่วนใครที่สนใจน้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคาที่ มีอาการปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่แค่นิ้วล็อกก็ ยังขายเหมือนเดิมนะครับเนาะขายเหมือนเดิม น้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคา สรรพคุณ ใครปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่ก็ เห็นผลแน่นอนครับเนาะขวดเดียวกล้าการันตีเลยครับเนาะถ้าเกี่ยวกับกล้ามเนื้อครับเนาะต้องย้ำเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ กระดูกไม่ได้ครับเนาะกระดูกไม่ได้เด็ดขาด เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เห็นผลแน่นอนในขวดเดียวนะครับเนาะ เบอร์โทรเบอร์โทรหรือเบอร์ไลน์ก็ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้านะครับเนาะ เอฟ ซี ทักมาหลังไมค์เรื่อยว่า ยังขายอยู่ไหมแอดขายเหมือนเดิมครับเนาะขายเหมือนเดิม เพียงแต่ไม่ได้ลง ในคลิปให้บ่อยแล้วเพราะถือว่าลงไปเยอะแล้ว แล้วก็ เอฟ ซี ก็ไม่ได้มาเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ ก็แต่ละคนน่าจะมีข้อมูลพอสมควรครับเนาะถ้าใครสนใจ สนใจคนหายแล้วก็ไม่ได้ซื้อซ้ำครับหายไปแล้วจะซื้อไปทำไมครับเนาะก็ยกเว้นจะซื้อให้ญาติให้ คนรู้จักคนที่รักนะครับเนาะหายแล้วก็คือหายเลยก็ก็เผาซ้ำไม่ได้ลงซ้ำครับเนาะมันเป็นสินค้าที่ไม่ได้ใช้ซ้ำครับเนาะ มันไม่เหมือนพวกสบู่ยาสีฟันครับเนาะ ใช้แล้วเราใช้ดีเราซื้อแล้วซื้ออีกครับเนาะ แต่ตัวนี้เป็นการรักษาหายแล้วก็หายเลยไม่จะซื้อไปทำไมครับเนาะอย่างนี้ก็ซื้อติดบ้านไว้อันนึงเผื่อไว้เผื่ออาการกำเริบกลับมาประมาณนี้เนาะ สาเหตุที่บ่าวสาวบ่าวสารคามไม่ลงซ้ำนะครับเนาะนานๆจะลงทีนะครับเนาะ ก็ตามนี้ครับเนาะตามนี้ยังขายเหมือนเดิมครับเนาะมี เอฟ ซี เก่าๆทักไลน์มาอยู่ ก็มาที่แนวทางของเราครับเนาะแนวทางของฮานอยของเรานะครับ ดูผลก่อนนะครับเมื่อวานดูผลก่อนเมื่อวานรอบ ห้าโมงนะครับ สองตัวล่างเจ็ดเก้า สองตัวบนสามตัวบนก็สองหกเจ็ด หก เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเนาะ เก้ากับหัวนะครับเนาะเก้ากับหัวเจ็ดเดือนดีทั้งบนและล่างครับเนาะหก เจ็ดเดือนดีมากทั้งบนและล่างเลย ใครจะใครจับดักได้โอกาสได้สองตัวสองเด้งมีสูงมากครับเนาะแต่เราจับจุดไม่ได้ครับเนาะเจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ดของเราไม่มีครับเนาะเจ็ดหกหกเจ็ดเราไปเจ็ดสี่สี่เจ็ดแทนนะครับเนาะเพราะว่าเราเด่นเจ็ดครับเนาะเสียดายมาก เจ็ดมาทั้งบนและล่าง แล้วเราเด่นเจ็ดอีกต่างหากแต่ไม่มีเจ็ดหกเจ็ดเก้านะครับ ไม่มีโชคหวานนะครับเนาะ รอบหกโมงสองตัวล่างก็ห้าห้า พีเขาเบิ้ลนะครับเนาะ สามตัวบนก็สี่สี่ห้า ดีไหมห้าสี่สี่นะครับเนาะไม่งั้น งามเลยนะครับเนาะ สี่สี่ห้ากับห้าห้าห้ามาทั้งบนและล่างเหมือนเดิมครับเนาะ ห้าห้าไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะ เราไม่มีเลขเบิ้ลนะครับเนาะ สี่ห้าแล้วก็ไม่มีนะครับมีแค่สี่สามสามสี่นะครับเนาะ เมื่อวานไม่มีโชคครับเนาะ ก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่ม สองตัวล่างก็สี่แปดสามตัวบนก็หนึ่งเก้าสองนะครับ สี่แปดกับหนึ่งเก้าสอง สี่แปดเราก็ไม่มีอย่างที่บอกครับเนาะหนึ่งเก้าสองเราก็ไม่มี เมื่อวานไม่เข้าครับเนาะเมื่อวานหงายหลังเลย เมื่อวานพลาดครับเนาะ เริ่มต้นเดือนมกราเอ้ยตุลาคมมากระท่อนกระแท่นครับเนาะ ไม่ต่อเนื่องเลย เริ่มต้นเดือนตุลามาไม่เหมือนปลายกันยาครับเนาะ เข้ารัวๆเลย เดือนนี้กระท่อนกระแท่นครับเนาะวันนี้ก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิมครับเนาะ จะแก้มือได้ไหมลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะลุ้นไปด้วยกัน ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมครับเนาะการตัดสินใจเป็นของ เอฟ ซี นะครับเนาะไม่มีใครบังคับได้นะครับเนาะอย่างที่บอกประจำวันนี้เด่นเก้าเด่นศูนย์นะครับจับคู่ก็หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้วันจันทร์นะเนาะวันจันทร์ เด่นเก้ารองศูนย์จับคู่ก็หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามนะครับ แปดคู่ครับเนาะ ก็เน้นไปที่เก้าสาม เก้าศูนย์ สามศูนย์นะครับ เก้าสาม เก้าศูนย์ สามศูนย์ เน้นให้สามคู่นะครับเนาะเน้นให้สามคู่ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มีสองเก้าสาม สองเก้าศูนย์ สองสามศูนย์ สองสามหนึ่งนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่สองสาม สองเก้าสาม สองเก้าศูนย์ แล้วก็สองสามศูนย์นะครับ ก็ครบถ้วนนะสำหรับแนวทางของ ฮานอยวันนี้นะครับเนาะ ทั้งชุดสองตัวสามตัวนะครับเนาะ ใครไปขอฮานอยก็จัดไปนะครับเนาะส่วนขอตำราวรอคลิปหน้านะครับเนาะขอตำราวขอรัฐบาลไทยก็รอคลิปหน้า รัฐบาลไทยถ้ามีเวลาถึงจะลงให้เพิ่มต่อจาก ลาวพัฒนานะครับเนาะถ้าไม่มีเวลาก็เป็นพรุ่งนี้นะครับเนาะ พรุ่งนี้ควบคู่กับฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมมีสามคู่เหมือนเดิมให้ลุ้นครับเนาะตัวเน้นนะครับชอบที่สุดในวันนี้คือเก้าสาม เก้าศูนย์ แล้วก็สามศูนย์นะครับเนาะ เก้าสาม เก้าศูนย์ สามศูนย์ สามคู่นี้ว่าชอบที่สุดนะครับ ถ้าไม่ชอบผลบ่าวสารคามก็เลือกเองนะครับเนาะเลือกเองได้เลย มีสองศูนย์ สามสอง สามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ครับเนาะเลือกเอาได้เลย เก้าสองประมาณนี้ ถ้าไม่ชอบผลบ่าวสามก็เลือกเอาครับเนาะเลือกเอาบ่าวสามเน้นไม่แม่นเลย ก็เลือกเอานะครับเนาะประมาณนี้ส่วนตัวบ่าวสามชอบที่สุดคือสามคู่นี้นะครับเนาะสามคู่นี้ แต่ถ้าไม่มีตัวชอบข้ามไปก่อนนะครับเนาะชมเพื่อความบันเทิงไป รอวันพรุ่งนี้ครับเนาะฮานอยมีทุกวันนะครับมีทุกวัน รอวันต่อไปนะครับเนาะ วันไหนชอบค่อยขึ้นเวทีครับเนาะถ้าวันไหนชอบ ถ้าวันวันไหนไม่ชอบก็ข้ามไปก่อนนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ